โอเคนะครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมใน Minecraft และอีก Minecraft อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น SG77 นะครับ ก็ไม่ได้ใช้ชื่อของตัวเองนะครับ ก็ใช้ชื่อของที่สมัครชื่ออื่นนะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยสบายหน่อยก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ น่าจะรอเวลานะครับ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยนะครับ วาดอะไรเล่นแป๊บ วาดเล่นๆก่อน เดี๋ยว ลบแป๊บ ลบ GG ครับ G G ฮ่าฮ่าฮ่าโอเค ไม่ต้องสนใจมันไร้สาระ เราจะโอ้เลย2 นาที คือผมชื่อ I E F E E G โอ้ มั่วละ มั่วๆเลย โอเคเลยแค่ 30 วิโอ้ไม่ชอบอันนี้เลย โอเค ผมจะไม่ไปกลางนะครับ ผมจะออกไปข้างนอกนะครับ <coughs> โอเคนะครับ มาเล่นกันเลย อุ๊ยเราต้องหากล่อง โอเค เจอกล้องแล้ว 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 โอ้ย เสียงรบกวน ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนต้องขออภัยนะครับ เจอเพชรเลย เพชร เมื่อก่อนผมก็ไม่ค่อยได้เก็บหรอกครับ ตอนนี้ผมเก็บมา แล้วนี่มันคราฟอะไรได้ใช่ไหมครับ นั่นแหละ ผมก็เลยเก็บมาเยอะๆเลยครับ ใครก็ได้ อะไรดีนะ ใครก็ได้นี่ให้ที ทำให้ผมที ให้ผมเป็น VIP ในเซิร์ฟ SG77 อ่ะ ใครทำให้ จะทำไอ้นี่ให้นะ อะไรนะ intro ก็แค่ส่งวิดีโอมา ว่าจะเอา intro อะไร ส่งวิดีโอมานะครับ ถ้าใครได้ก็เม้นใต้คลิปเลยนะครับ ผมทำแล้วมัน ผมเข้าออกเข้าออกแล้วใช่ไหมครับ ผมเข้าออกเข้าออกปุ๊บ เข้าออกเข้าออกเจอเนี่ย ไอ้นี่เนี่ย ผมเข้าออกเข้าออกใช่ไหมครับ เข้าออกจน อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนหรือว่าคลิปมา เข้าออกจนเข้าเกมไม่ได้อะ เออคิดดูดิ โอ้โห ผมก็เลยทำไม่ได้ครับ เก็บอาหารมาด้วย เก็บอาหารมา นี่ใส่มาบ้าง ต้องการ stick มาก stick ก็คือแท่งไม้นะครับ โอ้ยไม่ค่อยถ้าเสียงเปลี่ยนไปก็คือไม่ค่อยสบายนะครับ โอ้ไม่มีอะไรของอะไร โอ้ เลข9คน VP ท่าทางคงจะเจ๋ง แอปรูปตัว M ไม่ใช้แล้วนะครับ ใช้แอปนี้แทน มีคนเขาแนะนำมา เก็บนี้มา เรายังไม่เจอคนเลยนะครับ เราจะคอยฟาร์มของไว้ก่อนนะครับ บอกไว้ก่อนแอปที่ผมอัดนี้ไม่สามารถตัดต่อคลิปได้เลยนะครับ โคตรจะเซ็ง เป็นอะไรที่เซ็ง แต่เวลาอัดมันก็ลื่นดี ก็เลยใช้แอปนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรแหละ เดี๋ยวถ้าไม่แน่คลิปหน้าก็อาจจะ โอ้ คลิปหน้าอาจจะ แจกแอปที่ผม เนี่ยแอปเนี่ยแอปที่ผมใช้อยู่เนี่ย เนี่ยแอปที่ผมใช้อยู่อะเนี่ย แอปที่ผมใช้อยู่ใช่ไหมเนี่ยนั่นที่มันอยู่ข้างบนอะ เลือกสีได้ด้วย โอ้มาละรีบตาย รอให้แมปโหลด เพราะผมไปเปลี่ยน render เพราะว่าตอนอัดคลิป เป็นอะไรที่โคตรเซ็ง จะจิกจิกเยอะทำไมครับ เอาแยะ เจอคนแล้ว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 ครับเจอคนแล้วครับโอ้ โอ้โห โอ้โห ท่าทาง ชุด บอกไว้เลยนะครับ ชุดทองมันไม่แจ๋วเลยครับ มันเป็นแค่สวยๆ กระจอกกว่าชุด เหล็กอีก แล้วก็ชุดเราจะมาแบบย่องๆนะครับ เราจะรอมัน เราจะตามมันไปนะครับ นี่แหละ นี่แหละคือจังหวะ นี่แหละ นี่แหละคือจังหวะ นี่แหละคือจังหวะ จังหวะ จังหวะดีนะครับ จังหวะดี เอาแล้วครับ ไปแล้วครับ อ๋อ ตรงนี้ก็ ตรงนี้เปิดแล้ว โอเค เราจะตามเข้าไปนะครับ ตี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  ปัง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 โอ้ โอ้ my god โอ้ GG ครับ โอ้ ได้3ก้อน แต่ปัญหาคือ หา stick บ่เจอเลย เซ็ง เป็นอะไรที่เซ็ง เอ้ย เจอกล่อง เมื่อกี้เห็นจำเริงเจอกล่องนะใช่ด้วย เป็นอะไรที่เซ็ง เป็นอะไรที่โคตรจะเซ็ง ไม่เจอแท่งไหนเลยอะ เป็นอะไรที่โคตรจะเซ็งมากๆเลยนะครับ เป็นอะไรที่ GG มาก อะไรที่ GG ขึ้นแป๊บ ได้กี่คน เหลือ6คน โอเค เหลือ6คนใช่ไหม ชื่อผมนี่อะไรเนี่ย วาดแบบเข้าวาด วาด โอเค ปึ๊บ โอเค นี่นะครับ เนี่ยชื่อผมเนี่ย ที่เป็นชื่อ I D F R E E C U T เอ้ย T T โอเค ครบ พอละ ปล่อยแล้วไม่อยู่แล้ว กล่องนี้ โอ้เจอ stick เจอ stick แล้วก็เจอนี่ด้วย โอ้ my god โอ้ GG GG แป๊บ หาโต๊ะครับ ตรงนี้ต้องหาโต๊ะครับ หาโต๊ะครับครับ ต้องหาโต๊ะครับ โต๊ะครับจ๋าพี่มาหาแล้วจ้ะ ขยับเข้ามาใกล้ๆนะจ๊ะโต๊ะครับ โต๊ะครับ โต๊ะครับติ้ง โต๊ะครับ ไม่เจอโต๊ะครับเลยอะ โอ๊ะ แหลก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  โอ้เจอ stick อะ ต้องการโต๊ะครับอย่าบอกนะแบบนี้ไม่มีโต๊ะครับอะ โอ้ my god เฮ้ยหาในนี้ดูอาจจะมีนะ น่าจะมีมั้ง มึงอะเลยครับ จังหวะนี้ เออปึ๊บขึ้นแป๊บ โอเค ไหนโต๊ะครับอะเจอแต่กล่อง เก็บมาเถอะ วันเวลา ที่ฝัน โอ้โอ้นี่เจอละเจอละเจอละโต๊ะ crafting table จะเอานี้หรืออันนี้ดี เอาไหน damage แรงกว่า เอานี้ดีกว่า เอ้ย กดผิด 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 กดวันเวลาคืนฝน เอาอันนี้แหละปึ๊บ โอเค ได้ละ โอเค หาไอ้นี้ต่อนะครับ เฮ้ย เมื่อกี้เราลืมเปิดกล่องที่ห้อง อันนี้ห้องนี้ไม่มี ตรงนี้เราต้อง ห้องนี้ครับ ห้องนี้ปุ๊บ โอเค เจออีกแล้ว โอเค ได้แล้ว โอ้โอ้โอ้ เราต้องรีบใส่ สอง หนึ่ง เจอกับ PVP เจอ โอ้ย โอ้ย โหดมาก โหด ตาย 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 นะ ว่าแล้ว โอ้ย โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับ คลิปนี้ก็ใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ บ๊ายบาย